ทางวัดก็กำลังจัดสร้างอาคารปฏิรูปนะครับ สูงสองชั้นนะครับ ในประสงค์เนาะ ทุกท่านสามารถได้โอนเงินผ่านตรงนี้ได้นะครับ ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 540003330312 ชื่อบัญชีวัดอุโมงค์มหาเถราจารย์นะครับ มีบัญชีเดียวนะครับ นี่เป็นรูปแบบของอาคารปฏิบัติธรรมใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวปอนพาไปดูเนาะ นี่นะครับ กำลังขึ้นเสาอยู่นะครับ โอเค รู้สึกหลวงพ่อจะปรับปรุงเป็นชั้นเดียวเนาะ ชั้นเดียวนะครับ ตามรูปเลย ถ้าไงก็ใครก็สามารถโอนเงินมาสนับสนุนได้นะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ที่วัดอุโมงค์เถราจารย์นะครับ แน่ มีเบอร์โทรหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อ อันนี้ก็เป็นบัญชีที่จะโอนเงินนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พามาเที่ยววัดอุโมงค์มหาเถราจารย์เนาะ อยู่ในตัวเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในพระวิหารกันนะครับ นี่ ถอดรองเท้าด้วยเนาะ ครับ ก็จะมีปัจจัยดอกไม้ แล้วจะมีคำบูชานะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวะตัง อะภิวาเทมิ ครับ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ นี่ภายในก็สวย นี่ประติมากรรมข้างในนะครับ วัดอุโมงค์เถราจารย์นะครับ ลานนำสุขนะครับ ลานนำสุข ก็เป็นป่าไม้อะไรประมาณนี้ มีเจดีย์เก่าที่เขาเรียกวัดอุโมงค์ เมื่อก่อนสามารถเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เดินเป็นอุโมงค์ลอดใต้ดินไปนะครับ ออกไปสู่นอกตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ ก็คือมุดดินลงไปนะครับ นี่เจดีย์เก่า ส่วนตรงนี้ที่จริงเป็นพระอุโบสถเก่านะครับ ที่มีพระพุทธรูปเก้าหน้า เก้าหน้าหรือเปล่า หรือ 14 หน้า หน้าตาของพระพุทธรูปเขาจะเปลี่ยนตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เนาะ ส่วนนี้ด้านหลังนะครับ นี่ เห็นไหมคะ สวยๆ เลย ถ้าไงเพื่อนๆ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ไกลเลย นี่เขาจะมีแบบเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม หลวงพ่อสมใจนึก พระพุทธรูปเปลี่ยนพักตร์ได้เก้าหน้านะครับ มีหน้าบึ้ง หน้าตึง น้ำตาไหล หลายอย่างนะ หลายอย่างนะครับ เวลาเปิดปิดก็จะประมาณนี้ ถ้าใครมาดูก็สามารถบอกเด็กวัดหรือว่าพระภิกษุที่อยู่ในนี้ได้นะคะ เขาจะมาเปิดปิดให้นะครับ ให้ดูพระพักตร์หน้าเขานะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันเนาะ สำหรับวันนี้ปอนก็ขอแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าไงกดไลค์ กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ บ๊ายบาย